สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ เป็นภารกิจ ลับฮะเนี่ยเป็นภารกิจหนึ่งนะ วันนี้เราจะไปวางลอบกันนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ย นักเรียนที่ผมดูแลอยู่ประมาณ 20 กว่าคนเนี่ย เขาอยากจะ วางลอบดักปูเขาถามว่าครูวางยังไงดูคลิปครูแล้ว มีปูผมอยากลงทะเลบ้างนี่ฮะ ก็เลยว่าพาให้เขาไปลงเลย แล้วก็ท่านผู้ชมครับ น้ำแค่ 5 ค่ำเองครับ น้ำน้อยมากเลย และมันไม่ค่อยมีน้ำท่านผู้ชม ผมจะแกล้งเด็กให้เด็กลงไปวาง <laughs> โอ้ท่านผู้ชม ผมบอกว่าน้ำเยอะมาก ไปดูกันครับ ก็หมายก็จะเป็นหมายเดิมๆที่เคยได้วางไว้นะ ถ้าหากว่าไม่มีใครมา วางดักไว้ซะก่อน ก็น่าจะพอที่จะนะ มีตัวแล้วเนาะ โน่นครับ6 คนก็จะเป็นป.5 ป.6 นะครับ น้ำเยอะไหมครับ น้ำเยอะไหม อ๋อน้ำไม่มีเลยเหรอ เข้าแผนแล้วครับตอนนี้ น้ำมันไม่มีท่านผู้ชม แล้วอะไรจะกิน ไปลองดูว่ามีปูไหม ไปครับ ลงเลย ลองดูว่าของใครมาตั้งตักไว้เลย นั่นๆข้างหน้า นั่นนะที่เป็นไม้
อ๋อ
นั่นน่ะ
ที่เป็นไม้
ใช่ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าหยอง
ไม่ได้นะ ลงก่อนลงก่อน โอ้ยตีเด้อ นี่แหละตีเด้อ
วันนี้พานักเรียนผจญภัยกันครับ เอ้ยโคลนอ๋อหรอ เดี๋ยวมาดูของชาวบ้านนะฮะนี่ ก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นผู้ปกครองที่รู้จักนะครับ
นามินช่วยเราด้วย
เราไปดู
เหมือนกัน
ไปวางกัน
คือเวลาทั้งหมด หากี้ไปซะแล้ว คนเดียวไปสิ
เดี๋ยวเราไปดูจะไปดูพูดไม่ชัดแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะวางกันตรงไหนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวตรงนี้ว่างไหม ตรงนี้ได้สักรอบไหมตรงนี้ หรือมี นี่เป็นรอยเท้า เดี๋ยวจะไปวางไปขึ้นเลย
ลื่นว่ะ เฮ้ยเขาล้างตีนเราหมดแล้วเราไม่ได้ล้างหรอก คือบอกว่าตีนเราดำ
ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด
ปกติเรามาตีนดำทุกรอบใช่ไหม
ไลค์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ
เหยียบไหม ลองเหยียบ ปกติตีนดำทุกรอบใช่ไหมเวลามา
ทุกรอบ
แล้วใครตีนมาเดินคนแล้วตีนไม่ดำล่ะ
ในเล็บดำมันต้องเขี่ย มา เอา วางตรงนี้ก่อนมา สักหนึ่งอันก่อนอันที่มันแบบอันนี้ก่อนก็ได้อันที่มันมีเชือก
นี่คือมีเชือกครับ
เดี๋ยวจะวางก่อนตรงนี้
ผมว่า
เอาเรื่องของฟันดี้ เอาเลยจัดการเลย
นี่เหรอ
พับเลยใครทำเป็นบ้าง
ผม
เอาเชือกออกก่อน
ไม่เป็นครั้งแรกมาสอนมันแบบว่า
เอาเชือกออกก่อนเอาเชือกออก
ล้างตีน
เชือกออกปั๊บ แล้วก็ เอาใส่พับ เข้าหากัน
อ๋อนั่นปิด
แล้วก็ งับก็ให้เอามือออกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปวางที่ว่างๆตรงนู้น
อย่า ให้ตีนเราจุ่มปูน
ไป หรือไปข้างหน้าอีกก็ได้โน่นไปที่ตรงนู้นที่ไปที่ตรงนู้นคนอื่น ไม่ต้องเข้ามาก่อน
โอเค
หยุดก่อน
ไม่ต้องเข้ามาคนอื่น
เราลองนั้นก่อน
มานี่
แต่ละคนมอมแมมครับท่านผู้ชม เด็กเมืองเข้าป่า
ตรงไหนอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวจะวางตรงนี้ เอาไปเลย ไม่ใช่ จับเชือกแบบนี้ เดี๋ยวครูวางให้ นั่นแหละท่านผู้ชม นี่นะ ของฟันดี้ตรงนี้ เอาขึ้นมาก่อน โอเคมัดเลยครับมัดตรงนี้ มัดตรงนี้ก็ได้ โอเคครับเรียบร้อยหนึ่งรอบ มัดดีๆ มัดดีๆมัดตรงนี้ กระตุ้มไปนะจับเชือก
โยนลงไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวได้จับเชือกด้วย
จับเลย
จับเชือก
โยนลงไปเลยใช่ไหม
เอาโยนมาเลย ถึงไหม นี่จะต้องมัดทับปลายเชือก ไม่ได้ครับ ขอตกตรงนี้
ไหนพวกมัน
ไป
ได้
ได้มัดเลย ไปครับ ตอนนี้กำลังเดิน ลัดเลาะไปอีกฝั่งตรงนู้นนะฮะ ผ่านป่าโกงกลางตรงนี้ไป ก็จะถึงอีกฝั่งหนึ่งนะ
อย่าผลักดิ
<laughs> นี่ฮะ ไม่เคยนะ เคยไหม บางคนเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
ส่วนอย่าทำอันนั้น ปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยวเธอคำมันพัง โอเค
ยาก
เดินยากใช่ไหม
ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ใช่
อันนี้
นี่ แล้วเธอรู้ไหมว่าคนที่เขา
ไปสิอย่างนี้
วางรอบลงทะเลเนี่ยเขาลำบากขนาดไหน
ลำบากกว่าพวกเรา
เออ ใช่ ระวังเหยื่อตกด้วยนะ เดินเดินเหยื่อหาย
เฮ้ย เกือบตกแล้วครับ
เกือบตกแล้ว
ไปทางไหนวะเนี่ย
โอ้ยทางเยอะแยะ
ทำไมพวกคุณชินจังเลย
นู่นเดินไปตาม ที่เดียวกัน <laughs> ระวังระวัง นะผมก็ต้องระวังด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเดินไปตรงนู้นก่อนดีกว่าแล้วกัน มาแล้วครับผู้ประสบภัย
โอ้ยไม้ เหรอ
เดินไปแล้วเลย
นะ
ผู้ประสบภัยคนที่สองครับ
ผู้ประสบภัย
โน่อีกสองคน
ผู้ประสบภัยเหมือนกัน
พามาเดินทะเลครั้งแรกครับท่านผู้ชม
เสร็จแล้ว
เข้าใจแล้วยังความรู้สึกของคนที่เขา หา ปู แล้วเขาขายปูโลละ200-300รู้แล้วใช่ไหม
นึกไม่ออกเลย
ผมรู้แล้วว่าทำไมปูถึงต้องแพง
จะออกเลย
รู้สาเหตุที่ปูต้องแพง
อ่ะ มาครบแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจะวางตรงนี้หนึ่งรอบ
ตรงไหนครับ
นี่
เอาเองดีกว่า
เอาที่อาฟันดี้หนึ่งอันครับ
ได้ครับ
เลย ใช่ ไป ที่อาฟันดี้นู่น นู่นที่ฟันดี้อยู่เสื้อสีส้มนู่น ตรงนู่นหนึ่งกัน
ฮะ
ที่เหลือตั้งรอบตรงนี้เลยครับตั้งไว้เลย
เราไม่รู้
ตั้งไว้เลย ที่อันนี้กันก่อน
ตรงน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ ไอ้ที่มีเชือกไอ้ที่มีเชือกเอามา พามา
มันมีเชือกไหมวะ
เอาที่ฟันดี้เลยไป
มันมีเชือกมันมีไว้ทำไมเหรอ
มาร์กจุด
ผมกำลังจะได้รู้
ไม่เอาไว้มัด จะได้ไม่
นู่นตั้งนู้นตั้งนู้นเลย
จะได้ไม่ต้องลอยตามน้ำ
ของชามินพามาเลย นั่นนะตั้งใต้ต้นไม้เลยลูก ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มัดตรงนี้
มันไม่มีเชือกมัดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดินมาเอากัน อย่าไปที่โคลนอย่าไปที่โคลนโคลนลึกอย่าไปตรงนั้นลูก นี่
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ วางเลย
ไม่มีเชือกใช่ไหม
ไม่มีวางไปเลย
ไปแต่ว่าอีก จมเลยอ่ะ
เราทำไมเพิ่มซับไม่ตั้งตรงนู้นน่ะ
เอาไม่ตั้งตรงนู้น
เธอไม่มีเชือกไง
ไม่เอาไปตั้งตรงนู้นอันนึงอีกสองอันเราจะตั้งตรงนู้น มาตั้งตรงนู้น
ตรงไหนครับ
เอามาตั้งนี้ก็ได้ตั้งนี้ก่อนก็ได้ ไปเดินไปเลยฟันที่พาไปเลย อย่าลงโคลนนะอย่าลงโคลน
โอ้ยังเหยียบอีก
เหยียบอะไร
เอาขาขึ้นก่อนเอาขาขึ้น เพราะว่าเรามันเชือกแล้ว
เราจะไปวางตรงนู้นครับ ไปเดี๋ยวเขาเดินก่อน ไม่ใช่ เราต้องเอาฝั่งนู้นคว่ำ นี่ วาง ถือปลายเชือก ถือปลายเชือกถืออะไรยังปลายเชือก
ปลายเชือก
มัดเลย นะ มากัดถือตรงนี้ มากัดนี่ มากัดนี่
มัดยังไงอ่ะ
แบบนั้นก็ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องแน่น ไปครับ วางรอบที่5ครับชม โคตรเหนื่อยเลย โอ้ย ทีนี้มันเปิดอยู่นั้น ปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง วางที่ว่างๆเลย ระวังระวัง
ไปคือไป ปูซุนมา
แต่ว่าแหละเอาไม้ไผ่ออก เอาไม้ไผ่ข้างล่างกันออกก่อน
ปูมาแล้ว
เปิดช่อง ของซุนอยู่ตรงนู้นพาไปตรงนู้นไม่ต้องพาเข้ามา
ดีให้ซุนแล้วจะวางยัง ดีให้ซุน ดีครบหนึ่งลูกซุน
นั่นน่ะ
ซุนมาทางเดียวกับเราเฉย
นู่นข้างหน้า
ไม่ซุนต้องไปฝั่งนู้นกูบอก
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเอาไม้ไผ่ออกเอาไม้ไผ่ออกก่อน ปิดไหม พาไปเข้าไปข้างในอีกดันไปข้างในอีก ไหนดูหน่อย โอเค นี่อีกรอบหนึ่ง โอ้ยเหนื่อยผู้ชม ตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวจะไปตรงนู้น ไปครับรอบสุดท้ายไปวางกัน นั่นแหละนั่นแหละวางข้างหน้าที่เป็นน้ำ รอบสุดท้ายเรียบร้อยครับ ไปครับ ตอนนี้ก็วางรอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้น้ำขึ้นไหมครับ
วันนี้ขึ้นนี่กำลังขึ้นอยู่แต่ยังขึ้นไม่ถึงตรงนี้ เหนื่อยไหม นี่ ผมก็เหนื่อยด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนที่เรามาเก็บนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิป ที่เรามาวางด้วยเลยก็ มาเก็บด้วย มอมแมมกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอน ปิดคลิปครับเพื่อนทำมือ5 นิ้วหน่อยทำมือ5 นิ้ว เดี๋ยวมาเจอกันตอนปิดคลิปครับ ไปกันครับท่านผู้ชม ได้เวลาที่ต้องเก็บรอบที่ วางไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ น้ำ5 ค่ำเนี่ย ก็ ให้นักเรียน วางไว้ นะคือเราบอกว่ามีน้ำนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีน้ำนะเพราะมัน5 ค่ำ น้ำท่านมีก็น่าจะน้อยมากตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2ครับบ่าย 2ตรง ก็น่าประมาณนั้นแหละเมื่อกี้ออกมาบ่ายโมง 15 นาทีไอ้บ่ายโมง 50 นาที นักเรียนรออยู่นะครับ ถือว่ามีน้ำไหมนะ ถ้าไม่มีน้ำนี่ขำมากเลย เฮ้ย มีน้ำไหม เออมีเหรอ เฮ้ย นึกว่าไม่มีน้ำ ไป กันเลย นู่นน้ำ
ใครเอาบ้างนี่ใครเอาบ้าง เฮ้ยนี่เอาดิ เอาให้ดีดี
ก่อน เจ็บข้าง
เอา
ไหนว่าไม่เอา เอาเลยเราไม่เอาอ่ะ
เออคงไม่เอาเหมือนกัน ไปก่อน
ไป ไม่เอาเรากลัวเหยียบน้ำเผื่อมันมีน้ำ
มันนี่
น้ำ
ใช่
น้ำ
น้ำ
อ๋อน้ำ
ไอ้แหลมๆนี่
มันนี่เหรอมันไม่แหลม นี่เหยียบได้
นี่ไง ไปเลย
เดี๋ยวนะเร็ว
เอาเลยเยี่ยม
ดีนะครับ ลงที่มันเป็นโคลน ประธานนักเรียน <laughs> เรียนไม่ได้ปัดอ่ะ
ไม่ไปไม่มาครับเขาตัดเล็บแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเขาตัดแล้วก็หมดแล้วครับ
โอเค
เลยมา จะลง เดี๋ยวดิ
เห็นเชือกไหม เออ
บิสมิลลาห์ดีบิสมิลลาห์
มาดู
บิสมิลลาห์ดีบิสมิลลาห์
เดี๋ยว เงี้ยว
ไม่ได้
ไม่ได้ เป่า ไปครับ ไปอีกรอบหนึ่งไม่มีครับไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มี แต่น่าจะมีอะไรกินนั่นแหละ ที่ลองดูว่ามันออกไม่รู้ไง ม้วนเชือกเลยม้วนเชือก
ถุงมาถุง
เดี๋ยวไปตั้งตรงนู้นก็ได้ ไปดูรอบต่อไปครับ มาดูรอบนี้ครับ หนักไหม มีไหม ไม่มีเหมือนกันครับรอบนี้แต่กินเหยื่อนะเฮ้ย มาดูดิ
อย่าหลุด
ไม่ มันกินเหยื่อไง น่าจะเป็นตัวเล็กๆนะนี่ถือก่อน นี่ ถือท้ายมันเดิมเมื่อกี้ เอาไม่เป็นไร นี่มาชม มาครับ เห็นขยับแล้วเมื่อกี้ หุ้ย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  ตัวใหญ่ไหมวะ ดู หรือเป็นปลา โอ้ย
อุ้ย
นี่
ของใครอ่ะได้ไหมครู
นี่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
มี
3 ตัวท่านผู้ชม
ตัวเล็กสอง
ที่
ตายไหมตัวนั้น
3เลย
ตาย
3 ตัวครับ ตัวเล็กนี่เอาไหม กินไหมตัวเล็ก กิน โอเค ไปรอบต่อไป
ได้
นั่นแหละแกะเชือกเลย มีไหมครับนู่นรอบ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นเลย โอ้มี กี่ตัว
หนึ่งตัว
มี1 ตัวครับท่านผู้ชมเอาไหม เอากินได้ที่เป็นปูหน้าขาวนะครับ ไปครับเหลืออีก2 รอบ ถือเลย เดี๋ยวพาไปใส่กระสอบ โอ้แล้วเหนื่อย ไปครับ มาดูรอบนี้ครับ คุณดึงเองรอบนี้พวกเธอช้า นี่เอาเองนะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ต้องเดินข้ามนี่ เท้ามีแต่ขี้โคลนครับ แล้วก็ต้อง ระวังลื่นด้วย แล้วก็มีปูด้วยครับท่านผู้ชมครับ มีปูตอนนี้เห็นแล้ว1 ตัว ลุ้นกันว่าจะมีกี่ตัวนะ อู้
ว้าวโคตรเย็น
นี่ท่านผู้ชม
สาม
แดงมากเลยตัวนี้
สามด้วยสีเนี่ย
นี่อีกสามตัวนะฮะนี่
สาม บาทตัวใหญ่ด้วยตัวนั้น
สุดยอดครับเอารับหน่อยได้
อินบาทายว่า7ตัวแต่เอา
รับหน่อยรับหน่อยนี่ รับหน่อย
เราทายว่า7เอ้ยเราทายว่า8ตอนนั้น ตอนนี้เหลืออยู่ใส่มาด้วย
โอ้ย
จะได้ไหม
ไปครับ
เอา
ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
แล้วต่อเรื่องของให้ชุน
รอบสุดท้ายครับไปดูกัน สุดท้ายครับ ไปเลยลุกไปทางนั้นเลยก็ได้ หนามใช่ไหม ทรหดมากท่านผู้ชม นี่ก็ไม่ดราม่านะ ไม่ได้พานักเรียนสมัครใจอยากจะมา ดูผมทำอะไร ไปครับเหนื่อยอันนี้ครับ ชอบไหม มันชอบอยู่แล้ว ชอบอะไรที่มันบ้านๆนะ เด็กในเมืองก็แบบนี้แหละครับไม่เคยครับแต่ละคน เห็นตัวเล็กก็จะเอาหมด ข้ามไปเลยได้อย่าตรงนั้นนะ ข้ามไปเลย ตัวเล็กก็จะกินครับก็ให้ได้ นู่นครับก็ของซุน น้องซุน ไป ได้ไหมเอ่ย มาลุ้นกัน เรามีซุนวางเองกับมือ ไป เดินบนเดินนะ น้ำมากค่ำไม่เยอะนะผู้ชมนะวางแผนกะว่าจะแกล้งซะหน่อยแต่เอาจริงๆน้ำมีท่านผู้ชมแล้วก็วางถูกที่ด้วย วางตามร่องนะ แต่มัดเชือกไหม
ไม่ครับ
มันไม่มีเชือกใช่ไหม โอเค ยกเลย
ไม่ครับได้ครับ
แน่ดูหน่อย อุ้ยดี ตัวเมียไหมเอาเชือกเอาให้มันโดนน้ำหน่อยให้มันโดนน้ำหน่อย มาให้ครูดูหน่อยดู ตัวเมียท่านผู้ชมตอนนี้ผมขอเลย ตัวนี้ครูขอเลยนี่ส่วนตัวเมียตัวนี้ อันนี้ไข่ท่านผู้ชมนะ ไปครับ
ได้
เดี๋ยวเราไปสรุปกันตอนที่ล้างตัวข้างนอกได้ตัวหนึ่งตัวเมีย มาอยู่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวค่อยมา พามาอีกนี่เด็กชุดนี้5 คน 6 คนนะครับก็คนละชุดกับคลิปก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้พาไปเก็บไม่ได้ถ่ายนะครับเด็กบอกอยากถ่ายอยากลงคลิปพี่จัดให้ครับนี่ และตัวโตด้วยท่านผู้ชม นี่ครับต้องบุกป่านี่ท่านผู้ชม มันมีหนามอะไรด้วย นี่หนึ่งตัว นี่ตัวเมีย ไข่เต็มกระดองตัวนี้
ไอพี่ก็ได้เราใส่เจ็ด
เดี๋ยวเราไปนับกันว่ากี่ตัวที่ข้างนอกนะตอนนี้เราอุ๊ไว้ก่อนท่านผู้ชมยังไม่รู้ว่ากี่ตัว เราเอาจากไปนับกันที่ข้างนอก ตอนนี้ขออนุญาตเก็บนักเรียนเก็บรอบแล้วก็ เดินกลับครับเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอ
ไม่มากครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเล่นฟุตบอลเหนื่อยกว่านี้ใช่ไหม ไปครับไปท่านผู้ชม ก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วถ้าหากว่าตัวเอง ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ชมยังไม่ subscribe นะครับก็กด sub ให้นิดนึงนะครับ นิดเดียวพอครับกดครั้งเดียวจะกด2ครั้ง ไปอยู่ข้างนอก เดี๋ยวจะส่งต่อภารกิจของเราวันนี้ก็คือเรามาเก็บลอบนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้ตั้งแต่มาวางแล้วก็มาเก็บเนี่ยจะส่งต่อภารกิจนี่ครับภารกิจก็คือกระสอบนี้ครับ ส่งต่อให้คนแรก ไปเลย แล้วก็จะพาคนที่สอง คือเราต้องสามัคคีครับเราจะไม่ ถือคนใดคนหนึ่ง เราจะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันครับนี่คนแรกเปล่าแล้วทุลักทุเลมาก หาทางไปให้ได้
ไม่เราหาทางไปต่ออยู่
หันมาลงมารับข้างล่าง ไปแล้วตอนนี้
มาจะอย่าไปไกลกว่าเดิม
ไปแล้ว
กำลังวน
อันเราก็ลงมาทางเดิมที่เราลงไปเมื่อกี้เลย ไม้สองกำลังหาที่ครับในการ เดินผลัดไม้ครับเดินผลัดไม้ตามป่าโกงกลาง คอนเทนต์วันนี้ยากมาก นี่ครับไม้หนึ่งใช้เวลาไป เกือบนาทีแล้วตอนนี้กว่าจะถึง ยากครับท่านผู้ชม เนี่ย ขนาดเดินตรงเนี้ยเนี่ยไป จะถึงนะไม้สองรับไม้หรือยังไม้สองรับไม้หรือยังครับไม้สองยังไม่ได้รับไม้ ให้หรือยังยังไม่ส่งไม้นะครับ เร็วครับเร็วครับ ส่งไม้แล้วยังตอนนี้ส่งแล้วยังส่งแล้วส่งได้แล้วส่งเลยส่งเลยไปส่งแล้วไม้สองไปต่อครับเพิ่มซับเพิ่มซับ
ไปยังไงวะเนี่ย
เพิ่มซับ ไม้สองนี่น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับในการที่จะพาไป เพิ่มซับ ไปยังถึงไหนแล้ว เร็วเดี๋ยวตอนนี้ไม้สามเราอยู่ ไม้สามชามินเราอยู่ ไปอันว่า โอ้ยขอโทษครับ ไป เร็วเร็ว เร็วไม้สองเร็วเร็ว ไม้สามรออยู่ ตอนนี้ไม้สี่อยู่ไม่ทิศเลยครับเสื้อส้มเหมือนงัวแล้วตอนนี้ <laughs> เล่นโคลนอยู่ ไม้สองส่งแล้วยังส่งต่อไม้สามแล้วครับตอนนี้
อุ้ย หนัก
หนักไหม
ได้หนักไปได้ไปช้า
จะถึงแล้ว เร็ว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 
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เองความลำบาก
โอ้ถ้ามาคนเดียว
ตาย
ดีนะแค่ไม่
ตอนนี้ไม้สามกำลังติดโคลน ไม้สี่ก็แงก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 รออยู่ตอนนี้ ถ้า ภาพมันสั่นยังไงขออภัยนะฮะ เป็น ไปแล้วไม้สี่ ไปไม้ห้า ไม้ห้าอยู่ไหนตอนนี้ โดนไม้ห้าอยู่ตะลิ่งเลย โอ้ภารกิจหลักที่ไม้สี่ไม้ห้าจะเดินมาเอาไหม ไม้ห้าจะเดินลงมาเอาไหมครับ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ตอนนี้เกือบ3 นาทีแล้วนะฮะ เกือบ3 นาทีนะครับ ลองดูว่าเกิน4 นาทีไหม เกินไหมครับตอนนี้ จะถึงที่แล้วจะเกิน5 นาทีจะเกิน4 นาทีไหม ลองดูครับ ไม้สุดท้ายพาไปริมฝั่งนู้นให้ได้ ไป ไม้สุดท้ายพาไปเลยให้โดนน้ำ
นักเยอะ
ไปฝั่งนู้น ถึง5 นาทีเอา5 นาทีแล้วกัน ไปถึง5 นาทีไหมไปไม้สุดท้ายฟังพีรพล หนักครับ เป้าหมายคือ5 นาทีอย่าให้ต่ำกว่า5 นาที ไปแล้วครับตอนนี้ ผมก็เสียงหอบ หอบจมเหนื่อย เร็ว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 ไม่ถึง5 นาทีอย่าให้ถึง5 นาที พาครับไป ต่อ เดินกันมาตามติดๆครับ คอนเทนต์นี้เหนื่อยมากเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึงไปแล้วตอนนี้ ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว ช่วยไหมไม่ช่วยครับ <laughs> พามาให้แล้วพาไปเอง สวยเลยครับตอนนี้ไป ไป ลงเลยลงน้ำเลยอย่าโยนนะแต่ว่า ลงน้ำเลย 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 เร็ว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  ลงน้ำเลย ลงเลยกระโดดเลย ลงน้ำแล้วนะครับโอ้โห ไปดูเองนะว่ากี่นาทีใช้ไปนะ <laughs> ก็สำเร็จครับภารกิจแต่ให้ความเนาะ ไปครับลงน้ำล้างเท้าอะไรก่อนแล้วก็ เอามาเดี๋ยวภารกิจแต่ครูพาต่อไปที่นู่นเองเตรียมเลยครับ โอ้ยเหนื่อยครับท่านผู้ชม
เล่นน้ำได้ไหมครับ
เล่นน้ำเลยครับ น้ำสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ ไปครับไปเจอกันตอนนับปูนะ มา เอาเทเลยซุน มานี่เปิดฝั่งนี้เทฝั่งนี้เลย ยกหลังเลย เทเลย
แล้วโปรตีจะได้กินไหมเหรอ
ได้เลย
ไม่กินนะพู
ไม่ได้ทุกคนแหละ
มีงูเขียวอยู่ที่สนามสนามเนี่ย งูเดียว ฮะ จริง
มาเดี๋ยวมานับกันครับ มาเอาซุนนับเลยกี่ตัว นี่ กี่ตัว หนึ่งตัว
นี่
อันนี้อีก3ตัวนี้
สาม
เอามามันนี่ใกล้ๆเป็นอันนี้กี่ตัว
คีบมันคีบ สี่
3ตัวเป็นเท่าไหร่แล้ว
สี่
4เอาวางเลย
อันนี้ไม่มี
4นี่ท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวจะออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่นะ
4นู่นท่านผู้ชมตัวใหญ่อันนี้อีก3ใช่ไหม
ตัวใหญ่นัดเลย
4 5 6 7
8
แล้วก็อีกตัวเมียหนึ่งตัว
นั่นครู
เป็น8ตัวครับ
อุ้ย จับได้เลยตอนนั้นจับได้เลย
ไม่เป็นไรนั่นจับได้เลย
จับได้จับไม่มีกล้ามนะ
นั่นมันวาง กล้ามแล้วนั่น
หักกล้ามแล้ว จับเลย
เดี๋ยวจับได้ดิ
นะ ตัวนิ่มไหม ตัวนิ่มไหม
ไม่นิ่ม
นิ่มนิ่มนี่เพิ่งลอกคราบนะตัวนี้
ครับ
นี่ตัวเล็ก2ตัว โอเค
ไปนะคะ
อ่ะเยี่ยมหน่อยเดี๋ยวเข้ากล้องหน่อย
เรา
อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม ไปครับเจอกันรอบต่อไป เจอกันอีก เมื่อได้วางรอบนะครับไปครับ
ไปกล้าม